อย่างหลวงพ่อพูดอย่างนี้แหละ มันก็มีพวกคอมเมนต์เขา บางทีก็ถามว่าวันนั้นคุยเรื่องรหัสบุญ เรื่องรหัสบุญนี้ เขาก็ตั้งข้อพุทธาว่าเอ๊ะมันมีจริงในเรื่องรหัสบุญเนี่ย คำว่ารหัสบุญเนี่ย ที่หลวงพ่อเล่าไปเล่าไปเนี่ย คือ มันเป็นเรื่องที่ โดยมากเขาจะไม่ค่อยเอ่ยเขาจะไม่ค่อยกล่าว ถ้าคนคนนั้นเนี่ย ไม่ได้นิสัยจริงๆ ถ้าเป็นทั้งโลก เขาก็จะบอกว่า สินแส หรือว่าตำราฮวงจุ้ย ไอ้ที่เขาวางกลไกบริษัทใหญ่ๆโตๆ นั่นแหละเขาเรียกว่ารหัสบุญ ซึ่งรหัสบุญอันนี้นี่ มันจะมาเปิดเผยหรือว่าจะมาเขียนเป็นตำราเนี่ย ให้อ่าน มันก็จะไม่ค่อยได้ เพราะว่าศาสตร์เหล่านี้มันลึกลับ บังเอิญว่าคอมเมนต์ บางข้อ เขาสงสัยเขาก็เลยพิมพ์มาถาม คือพูดง่ายๆเขาอยากจะหลวงพ่อเล่าเกี่ยวกับเรื่องว่ารหัสบุญที่หลวงพ่อเล่าเนี่ย เล่าฉับๆช่วยๆเนี่ย ว่า ในพระไตรปิฎกเนี่ยมันมีหรือไม่ คือจริงๆแล้ว มันเคยมี ในสมัยโบราณเนี่ย มีพราหมณ์อยู่5 คน เขาเดินผ่าน ต้นกากระทิงเขาเรียกต้นกาสัก ถ้าในสมัยโบราณในสมัยภาษาพราหมณ์เขาเรียกต้นกาสัก แต่บ้านเราก็ต้นกากระทิงนี่แหละ ในสมัยโบราณนะ ทีนี้มันมีพราหมณ์เนี่ยในจำนวน5คนเนี่ยเขาเดินผ่านทุ่งนาเขาไปเห็นต้นกาสัก แล้วอยู่ๆเขาก็หยุด และเชื่อไหมว่า พราหมณ์ทั้ง5คนเนี่ย เขาก็เลยสนทนาว่า ท่านเอ๋ย ต้นกาสักต้นนี้เนี่ยอยู่ในตำแหน่งนี้ และ กิ่งก้านสาขารากโคนเนี่ย มันหันไปทางทิศนี้เนี่ย บ่งบอกถึงว่า เป็นเจ้าพญาแห่งต้นไม้ ถ้าใคร ได้มานั่ง มานอน มาเอนกายเอนหลัง ผู้นั้น จะมีบารมีสูงส่ง เทียบเท่ากับองค์ราชา พอพราหมณ์คนหนึ่งพูดอย่างนี้พราหมณ์4คนก็พยักหน้า หลังจากนั้นเป็นต้นมา หลังจากนั้นพราหมณ์ก็เดินมุ่งหน้าไปต่อ เขาเรียกว่ามาทางนี้แหละ มาทางไอ้เมืองอุรุเวลาเสนานิคมเนี่ย ก็ปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่ง ด้วยความที่ว่า มันมีชายอยู่คนหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าต้อนฝูงแพะ ฝูงแกะเนี่ย เข้ามากินหญ้าอยู่แถวๆนั้น พอแต่สัตว์เลี้ยงเขาเนี่ย ฝูงแกะเนี่ย เล็มหญ้าไปเรื่อยๆ ชายผู้นี้ เขาก็ เดิน มาลบแดด โดยเอาผ้าขาวม้าเนี่ยปัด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 อยู่กับโคน แล้วเขาก็เอนกาย เอาหัวของเขาเนี่ย พิงต้นกาสัก นอนรับไป ปรากฏขึ้นมาว่า มันนอนไปนานพอสมควรแหละ อยู่ๆเสียงแพะเสียงแกะของเขาก็ตื่น ร้องเอกอากเอกอากขึ้นมา อยู่ๆก็มี พระปัจเจกพุทธเจ้าเขาเรียกว่า นักพจน์อยู่คนหนึ่งนักบวชอยู่คนหนึ่งท่านหนึ่ง เดินผ่านมาก็มายืนอยู่ ใกล้ๆต้นกาสักนั่นแหละ ทีนี้เจ้าของ ฝูงแพะฝูงแกะนี่ตื่นขึ้นมาก็เลยพนมมือก็เลยถามว่า ท่านพระคุณเจ้าจะเดินทางไปไหน บอกว่า อาตมาจะเดินทางไปทางนี้ ก็เลยพอเห็นว่าจะเดินทางไปไกล ก็เลยชายผู้นี้ก็เลยถวาย กระบอกไม้ไผ่น้ำกระบอกไม้ไผ่เนี่ยให้ บอกว่าอย่างนั้นเนี่ยกับผมถวายน้ำแค่กระบอกไม้ไผ่หนึ่ง ท่านคงจะหิวเดินทางมาไกล กับผมอยากจะถวาย จากนั้น พระท่านก็เลยดื่ม พอดื่มแล้ว อยู่ๆก็ได้ยินเสียง ว่าจะให้ตั้งความปรารถนาอะไร ก็ได้เลยนะ
ค่ะ
เรา
ค่ะ
จะประทานให้ตามคำขอทุกประการ
เลย 400ค่ะ
คือเราได้ยินเสียงน่ะ เขาได้ยินเสียงดังก้องกับหูอย่างนี้อย่างนี้
ไม่มี
ปรากฏขึ้นมา
ไม่มีเลยค่ะ
ด้วยกระแสบุญเนี่ย อะไรก็ไม่ทราบ ก็เลยเป็นเหตุทำให้ ชายผู้เลี้ยงแกะนี้ตั้งความปรารถนาว่า ขอให้ มีชีวิตสุขสบาย เหมือนดังพระราชา ให้ข้าทาสนั้นเนี่ย ห้อมล้อม แบบยิ่งใหญ่ไพศาล แล้วก็ ถ้าย่างกายเข้าไปณสถานที่ใด ขอให้มีแต่คนเนี่ย เอ่ยชื่อนาม ของข้าพระพุทธเจ้า ของข้าพเจ้า อยู่ ชั่วกัปชั่วกัป ทั้งนั้นพระก็เลยอนุโมทนาสาธุ และต่อจากนั้นท่านก็ยื่นกระบอกน้ำให้ แล้วท่านก็เดินเลี่ยงไป วันเวลาเนี่ย ได้หมุนเวียนเปลี่ยนไป ทำให้ ชายหนุ่มผู้เลี้ยงแกะเลี้ยงแพะอยู่ในทุ่งนั้นเนี่ย ได้กลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่ง เป็นกษัตริย์เป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ แล้วก็ได้อุปถัมภ์พุทธเขาเรียกว่าได้อุปถัมภ์ พระพุทธองค์เนี่ย เคียงคู่กับพระพุทธเจ้า นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา อันนี้ก็อุปมาให้ฟังว่าพราหมณ์เนี่ย เขาจะรู้เรื่องของคำว่ารหัสบุญเนี่ยก่อน แต่มันก็ไม่รู้ว่าใครเนี่ยจะเป็นคนที่โชคดี ในสิ่งที่เขารู้ ที่ก็มีอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของคำว่าปุโรหิต เมื่อสมัยตอนที่ เขาเรียกว่าที่ปุโรหิต ที่เห็นหนูตายอยู่ตัวหนึ่งอ่ะ เขาว่าในพระสูตรนี่มี ว่าใคร ที่ได้เป็นเจ้าของหนูตัวนี้ต่อไปจะเป็นอัครมหาเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่ และจะได้ครอบครองสลิงคารมากมาย ประดุจดังพระราชา ก็ปรากฏขึ้นมาว่าในพระสูตรเขาเขียนเอาไว้คือกันเขาเรียกว่านิทานชาดก หรือว่าจะเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าก็ไม่ทราบนะ เรื่องอันนี้นี่ เขาเรียกว่ารหัสบุญ แต่ทีนี้ก็จะมาพูดถึงคำว่ารหัสธรรม รหัสธรรมนี้นี่ ครูบาอาจารย์นี่จะบอกได้ก็เฉพาะแต่ คนที่มีวาระธรรมถึง เคยอ่านชีวประวัติของหลวงปู่แหวนครั้งหนึ่ง ท่านผ่านมานะชีวิตของท่านนะ หลวงพ่อเคยอ่านเจอได้เคยฟังเรื่องราวเนี่ย ว่าก่อนที่ท่านจะบรรลุเป็นพระอรหันต์เนี่ย ท่านไปบิณฑบาต อยู่ในกรุงเทพนี่แหละ ปรากฏขึ้นมาว่าก็ไม่มีใครใส่บาตรท่านหรอก แต่ก็จะไปมียายอยู่คนหนึ่งน่ะไปใส่ให้ท่าน แต่บังเอิญว่าใส่ข้าวเปล่าเลยนะ พอใส่ข้าวเปล่าขึ้นมา ท่านกลับมาวัด ไปเจอหมาตัวน้อยๆตัวหนึ่งเขาเรียกว่าหมาโซน่ะ ท่านเห็นแล้วก็เกิดความสังเวชใจ เกิดความสงสารน่ะ ท่านก็เลยปรากฏขึ้นมาว่า เพราะว่าพระกรรมฐานนี้เนี่ยจะฉันแต่อาหารในบาตร เมื่อให้อาหารใครไปแล้วจะไม่รับประทานอาหารอีก จะรับเฉพาะแต่อาหารในบาตรอย่างเดียวเท่านั้น เชื่อไหมว่า หลวงปู่แหวนนี่แหละ ท่านก็เลยเอาอาหารในบาตรของท่านทัพพีหนึ่งเนี่ยมอบให้หมา ให้หมาเป็นคือให้ทานหมาอีกต่อหนึ่ง แล้วต่อจากนั้นท่านก็ แบกรถตะพายย่าม ขึ้นรถไฟ มุ่งหน้ามาเชียงใหม่ แล้วก็มาบำเพ็ญ แล้วท่านก็ไปบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เนี่ยอยู่ภาคเหนือนะ ซึ่งทำอะไรม้าตัวนั้นเนี่ยมาปลดล็อก สภาวะธรรมของพระอรหันต์จะไม่เกิดขึ้น เพราะมันเป็นทานครั้งสุดท้ายของ บุคคลจะก้าวเข้าไปสู่การเป็นพระอรหันต์ อันนี้ก็หมายความว่า รหัสธรรมเนี่ย ใครจะเป็นคนที่เปิดให้เราได้ทำ ถ้าไม่ใช่ครูบาอาจารย์ที่จะบรรลุธรรมจริงๆเนี่ยมันจะไม่มีสิ่งเหล่านี้ จะไม่มี ครูบาอาจารย์บางองค์ ถ้าถึงแล้วเนี่ยถ้าบารมีถึงแล้วเนี่ย ยังไงก็ต้องมีปริศนาธรรมเนี่ยเขาเรียกว่ารหัสธรรมเนี่ยเปิด ให้ครูบาอาจารย์ผู้นั้นท่านนั้นเนี่ย ได้ทำบุญเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อจะได้ไปรับ อริยมรรคอริยผลในวันข้างหน้า ซึ่งเรื่องเหล่านี้นี่ มันจะรู้ได้เฉพาะแต่บุคคลผู้ ถึงธรรมสุดยอดเท่านั้นแหละที่จะรู้ได้ ไม่ใช่ว่าพระตาสีตาสาจะทำได้มันทำไม่ได้ เขาเรียกว่ามันเป็นรหัสธรรม แต่รหัสธรรมกับรหัสบุญเนี่ยมันจะมี เพียงแต่แค่ว่า รหัสบุญเนี่ยเรายังไม่ถึงซึ่งบุญนั้นๆ เขาจะไม่ให้โอกาสเราได้สร้างหรอก ถึงสร้างไป รหัสบุญก็ไม่สามารถที่จะเปิดให้เรานั้นเนี่ยสมหวังได้ เพราะว่า มันไม่ใช่บุญของเรา อันนี้ก็เลยเล่าให้ฟัง เพราะว่ามี คอมเมนต์เขาถามมาว่าที่หลวงพ่อเล่าเกี่ยวกับเรื่องรหัสบุญรหัสธรรมเนี่ย มันมีตัวตนจริงไหม แล้วมันเชื่อถือได้ไหมในพระไตรปิฎกไม่มี ในพระไตรปิฎกไม่ได้เขียน แต่ว่าในเรื่องของครูบาอาจารย์เนี่ย ยังไงก็ต้องมี เช่นอย่างกรณีถ้าเราสงสัย ถ้าเราไปเจอครูบาไปเจอเฒ่าแก่ใหญ่ๆโตๆเมื่อก่อนนี่เขาไม่ได้รวยนะเขาจน แต่เขาไปรวยอยู่ๆเขารวยขึ้นมา มีฐานะที่มั่งคั่งเนี่ย เขาจะต้องเจออะไรสักอย่างหนึ่ง เขาจะต้องไปเจอพระองค์ใดองค์หนึ่งทำบุญอะไรองค์จักอันใดอันหนึ่งแหละ มันถึงมีบารมีไปชุดให้เขานั้นเนี่ยเจริญรุ่งเรืองได้ แต่พระองค์นั้นก็สามารถเปิดรหัสบุญเนี่ยได้ขึ้นเช่นเดียวกัน แต่ว่าเขาจะมาเปิดให้เราหรือไม่ไอ้นี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่ากำหนดด้วยฟ้าดิน ครูบาอาจารย์ กับญาติโยมต้องมีบุญสัมพันธ์กัน แล้วก็จะต้อง เกื้อหนุนกันมาในอดีตชาติด้วย แต่ถ้าไม่เคยเกื้อหนุนกันมาเนี่ยนะยังไงก็ไปไม่รอด ทำไปทำมาแล้วบุญมันก็จะโกหกเราอีก ทำแล้วไม่ได้ผลประโยชน์